สวัสดีค่ะ มินนะคะ วันนี้มินก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย Wonder Body Shape นะคะ เจลร้อน V2 นะคะ ก็หลังจากที่มินเนี่ยได้ใช้เจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาทุกวันใช่ไหม แล้วก็ สัดส่วนของมินเนี่ยผิวของมินเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะคะ มินก็จะมาทำให้ดูค่ะวันนี้ที่บริเวณต้นขานะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมินจะมาวัดต้นขาของมินให้ดูก่อนว่าตอนนี้ต้นขาของมินอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมินจะมาวัดให้ดูกันก่อนเลย ต้นขาตอนนี้นะคะ วัดให้ดูกันสดๆไปเลยค่ะ ต้นขาของมินตอนนี้อยู่ที่52นะคะแล้วเดี๋ยวมินจะมา ทาเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ลงไป บีบแค่นิดเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็ ไม่ต้องนวดก็ได้เราทาอย่างเดียวก็ได้อยากลดส่วนไหนเราก็ทาไปเลยค่ะ ส่วนนั้นอย่างมินต้องการ ลด ต้นขาใช่ไหมวันนี้มินก็ทาไปที่บริเวณต้นขานะคะ ต้นแขนต้นขาหน้าท้องเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะเหมาะมากๆสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาอ้วนหลังคลอดแล้วก็ทานเป็นพวกอาหารเสริมไม่ได้ จะทานอะไรเข้าร่างกายเนี่ยก็ต้องคิดเยอะใช่ไหมก็เลยต้องหาตัวช่วยเสริมนิดนึง ก็ทาจนซึมนะคะเข้าบริเวณผิวหนังใช่ไหมพอซึมเข้าบริเวณผิวหนังเราแล้วเนี่ยเราก็ใช้เจ้าแรปตัวนี้นะคะพันทิ้งไว้เลยค่ะ พอแรปตัวนี้เนี่ย ดีกว่าแรปปกติธรรมดาทั่วไปยังไงนะคะ มันไม่ใช่แรปถนอมอาหารนะมันเป็นแรปที่ทำขึ้นมาพิเศษเพื่อใช้กับเจ้าผลิตภัณฑ์เจลร้อน V2 นะคะสามารถกระชับผิว หนังของเราเนี่ยได้ดีมากกว่าแล้วก็ช่วยสลายไขมันใต้ชั้นผิวเราเนี่ยได้ดีมากกว่านะคะ แล้วเราก็ ใช้กรรไกรตัดไปเลยนะคะแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วใช้งานง่ายมากๆแล้วก็เราเนี่ยพันแบบนี้ทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยว ทาเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะเพราะว่าระวังเราไปสัมผัส ตัวน้องหรือว่าเราไปจับบริเวณผิวหนังเราไปขยี้หูขยี้ตาเนี่ยเราอาจจะแสบร้อนได้นะคะแล้วเดี๋ยวอีก4ชั่วโมงเนี่ยเรากลับมาเจอกันค่ะว่าสัดส่วนของมิ้นเนี่ยจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่นะคะบ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะก็ผ่านไปแล้วเนาะ4ชั่วโมงก็เดี๋ยวมิ้นเนี่ยจะมาแกะแรปให้ดูนะคะว่าผ่านไป4ชั่วโมงเนี่ยสัดส่วนมิ้นเนี่ยลดลงไปเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลยนะ เยิ้มมากเลย <laughs> เยิ้มเชียวนี่เดี๋ยวให้ดูแผ่นใกล้ๆเป็นไงคะหลังจากที่เราพันทิ้งไว้4ชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดกันเลยว่าต้นขาของมิ้นเนี่ยลดลงไปกี่เซนนะคะลดลงไปเท่าไหร่นะคะ วัดให้ดูกันสดๆไปเลย นี่นะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะ ลดลงไปจาก52นะคะ เหลือ50เหลือแค่50นะคะ จาก52เหลือแค่50นะคะ เดี๋ยววัดให้ดูอีกรอบนึงดีกว่าเพื่อความชัวร์ <laughs> พันไว้แค่4ชั่วโมงนะคะ คิดดู รอบขาลงไปได้ขนาดนี้นะคะ อ่ะ อันนี้นะ ให้ดูกันเลยเนี่ย ให้ดูรอยเห็นไหม เห็นรอยไหมคะ นี่นะ อ่ะ50จริงๆนะคะ ลดลงไปเหลือ50จริงๆนะคะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมสำหรับวิธีการลดสัดส่วนแล้วก็วิธีการ สลายไขมันของมิ้นนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาอ้วนหลังคลอดนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวค่ะตอบโจทย์ได้ดีมากนะคะ Wonder Body Shape นะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะ ใช้ดีบอกต่อด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย